ตัวแทนเกษตรกร ห้าสิบ ครอบครัวจากหมู่บ้านทั้งหมู่สาม หมู่เก้า หมู่สิบ ตำบลบ้านกลาง และก็ชาวบ้านตำบลเตาปูน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ รวมตัวกันที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำยมที่เชื่อมระหว่างบ้านกลางกับบ้านวังดิน เพื่อที่จะร้องเรียนต่อสื่อมวลชนครับ เพราะว่าสะพานถูกกระแสน้ำจากแม่น้ำยมกัดเซาะจนเสียหายมานานกว่า สอง ปี คือก็เสียหายแบบนี้เดินทางลำบากนะครับ แม้ว่าจะมีการทำสะพาน แบริ่งก็ตาม แต่ก็จะใช้ได้เพียงรถจักรยานยนต์เท่านั้น ขณะที่รถยนต์เนี่ยยังไม่สามารถผ่านเข้าออกได้เลยครับ
ไปที่ไหนก็ลำบากขอความกรุณาช่วยเหลือหน่อยนะคะ
ทำไมไม่เอารถใหญ่มา
รถใหญ่ผ่านไม่ได้ค่ะ ถนนมันแตกมันขาดอันตราย
ขาดมาเมื่อวานหรือเปล่าครับ
เออนานแล้วค่ะ
ระยะเวลา
ประมาณหนึ่งเดือน เดือนสองเดือนมานี่แหละ
เขาว่าสองปีไม่เหรอ
เออเปล่าที่ว่า สองปีนะมันสะพานเหล็กเดี๋ยวนี้มันก็หนักกว่าเก่าอีก
เออ
รวมๆก็ไปสองปีนั่นแหละ
และนอกจากสะพานที่ได้รับความเสียหายมาก่อนหน้านี้นะครับ ปีนี้หนักกว่าเดิมครับ เพราะว่าน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลเชี่ยว กัดเซาะที่ดินทำกินของเกษตรกรบริเวณป่างิ้วงามจนแม่น้ำมันเปลี่ยนทิศ แยกออกเป็นสองสาย แล้วก็ไปบรรจบอีกครั้งหนึ่งที่หน้าฝายแม่ยม ส่งผลให้ที่ดินซึ่งมีโฉนดนะคุณผู้ชม เป็นพื้นที่เกษตรกรของชาวบ้านกว่า เก้าร้อย ไร่ สภาพตอนนี้คือกลายเป็นเกาะครับ ถูกตัดขาดไม่สามารถข้ามไปมาได้ และที่ผ่านมาก็มีเกษตรกรเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคน หลังจากที่พยายามจะข้ามน้ำไปดูแลพืชผลการเกษตรของตัวเอง ทางนายสุรัตน์ใจพริ้งหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนบอกว่า ปัจจุบันชาวบ้านที่ต้องเข้าไปทำกิน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเดือดร้อนมากถึง ห้าสิบ ครอบครัวด้วยกันครับ จึงร้องขอให้ภาครัฐช่วยเหลือหน่อย ด้วยการทำเป็นถนนชั่วคราว หรือว่าทำแพขนานยนต์ให้รถยนต์หรือเครื่องจักรการเกษตรเนี่ยสามารถข้ามแม่น้ำไปได้ครับ
อยากให้มันมีถนนเหมือนเดิมครับที่แข็งแรงต้านน้ำไว้มันน้ำนี่ไหลไปตั้ง แม่ยมเก่าครับผมมันเป็นสร้างใหม่แล้ว ตั้งสายสายแม่ยมเดิมเลยผ่านไป
คือให้เป็นร่องน้ำร่องเดียว
ใจแล้วครับ เพราะเจนี่มันเนี่ยความ ลำบากแก่เจ้าบ้านนัก อยากให้มาเหมือนเดิมคือสร้างสร้างขันกันน้ำไปเลย
ถ้า
นักข่าวก็พยายามตามเรื่องนี้ให้นะครับ ล่าสุดนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ราชการจังหวัดแพร่ก็แจ้งนักข่าวผ่านไลน์นะครับ บอกว่าพื้นที่เนี่ยถูกตัดขาดจากอุทกภัย จริงๆมีหลายแห่งนะครับ อย่างเช่นที่อำเภอร้องกวาง อำเภอหนองม่วงไข่ ส่วนที่บ้านกลางอำเภอสองเนี่ยยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลครับ อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมพื้นที่น้ำท่วมจากเหตุการณ์พายุวิภาแล้วก็คาจิกิก็มีส่งผลทำให้ดินเนี่ยถูกตัดขาดนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่จะเข้าไปทำถนนชั่วคราว เชื่อมระหว่างพื้นที่ให้กับเกษตรกรโดยเร่งด่วนต่อไปนะครับ